การที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมพสกนิกรทั่วทุกแห่งหน ทิศเหนือจรดทิศใต้ ทิศตะวันออกจรดทิศตะวันตก พระองค์ได้ทราบถึงปัญหาการทำกินของเกษตรกร ด้วยพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกล พระปรีชาสามารถที่มากล้น พระองค์ขจัดปัญหาทุกข์ยากเหล่านั้น ด้วยการก่อตั้งโครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดา ให้เป็นสถานที่ค้นคว้า ทดลอง วิจัย หาองค์ความรู้ทางด้านการเกษตรใหม่ๆ ยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกร
อย่างไรเพราะใจตนเอง ฝ่าลุทางชีวิต
จากการที่เสด็จ เยือน เยี่ยมราษฎรทั่วประเทศแล้วเนี่ย ก็ท่านทรงเห็นว่าประเทศเราเป็นประเทศเกษตร ทรงโปรดให้ จัดทำโครงการ ที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร ในที่ประทับ สวนจิตรลดา ตรงที่ เป็น มีที่ว่างอยู่ ทรงใช้ เรื่องนี้ ให้เป็นตัวอย่าง เป็นโครงการทดลอง เพราะว่าคงจะเป็นแห่งเดียวในโลกมั้ง นะที่ในพระราชวังมี กิจกรรม แบบนี้
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่าน ได้โปรดเกล้าพระราชทานนะฮะใช้พื้นที่ในเขตพระราชฐานที่ประทับสวนจิตรลดาเป็นที่ตั้งของโครงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า เป็นต้นมานะครับแล้วก็ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ดำเนินกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของ การทำนาข้าวการเลี้ยงโคนม การทำโรงสีข้าวนะการจัดตั้งศูนย์รวมนม การแปรรูปผลิตภัณฑ์นมในช่วงที่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมประสบภาวะนมล้นตลาดทั่วประเทศนะท่านก็โปรดเกล้าให้จัดตั้งโรงนมผงขึ้นแล้วต่อมาก็ได้แปรรูปผลิตภัณฑ์นมผงมาเป็นนมเม็ด แล้วก็ปัจจุบันนี้เรามีทั้งนม ยู เอส ที ด้วยครับ
คนเป็นคนจะจนหรือมี รายได้ดีคงมีหวังอยู่ อย่ามุ่งมั่นมาพา
ทรงส่งเสริมให้มีการปลูกป่าโดยเฉพาะ ป่าป่าไม้สาธิตนะครับซึ่งใช้ยางเป็นเป็นเป็นไม้หลักนะครับ
ทำความดีให้มีจิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาหาความสุขสันต์
แล้วก็มีการประมงโดยเฉพาะปลานิลพันธุ์จิตรดานะครับซึ่ง พระเจ้าจักรพรรดิญี่ปุ่นองค์ปัจจุบันซึ่งเมื่อตอนที่ท่านนำปลาปลานิลมาถวายตอนนั้นท่านยังดำรงตำแหน่งเป็นมกุฎราชกุมารของญี่ปุ่นนะครับพระเจ้าอยู่หัวท่านก็ทำการศึกษาทดลองจนกระทั่งปัจจุบันนี้ปลานิลที่ท่านได้พระราชทานให้ชาวบ้านได้เอาไปเลี้ยงแล้วก็แพร่พันธุ์มาตลอดเนี่ยสามารถผลิตอาหารโปรตีนได้นะฮะปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า สองหมื่น ตัน ในการทำอุตสาหกรรมเกษตรนะครับตั้งแต่วัตถุดิบต้นทางเข้าสู่กระบวนการผลิตนะฮะแปรรูปแล้วเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ออกมาก็ต้องมีกระบวนการบริการถึงผู้ผู้บริโภคในในแต่ละทุกขั้นตอนเนี่ยนะฮะท่านก็ทรงให้คำนึงถึง ความปลอดภัยแก่ผู้บริโภคนะครับแล้วก็หลักวิชาการที่นำมาปฏิบัติมาใช้เพราะฉะนั้นทุกขั้นตอนที่ทำออกไปเนี่ยจะมีการตรวจสอบการตรวจวัดแล้วก็มีตัวชี้วัดที่ชัดเจนกระบวนการที่ที่เกิดขึ้นช่วงไหนที่ทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ของเราไม่ได้รับความพอใจจากผู้บริโภคเราก็จะนำประเด็นตรงนั้นมาเป็นโจทย์นะฮะแล้วก็ร่วมกันแก้ไข นะฮะเพื่อให้ผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่ออกไปนั้นเป็นที่ยอมรับของประชาชนโดยทั่วไปครับ ท่านเลขาธิการพระราชวังท่านก็ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เกษตรกรนิสิตนักศึกษาและผู้ที่สนใจทั่วไปเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมโครงการแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้องค์องค์ความรู้ที่มีอยู่ พร้อมทั้ง ฝึกอบรมให้ผู้ที่สนใจ ในกิจกรรมที่ทำเนี่ยนะครับสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ โดยเฉลี่ยแล้วจะมีผู้เข้าชม ทั้งปีเนี่ยนะครับประมาณวันละสี่ร้อยคน แล้วก็นักศึกษาที่เราสามารถ ให้การฝึกอบรมให้การฝึกงานได้ปีหนึ่งก็ประมาณสองร้อยคนนะครับ ภาคภูมิใจ ว่า เราได้มีส่วนนะครับที่จะเป็น ทางเชื่อมเล็กๆนะครับระหว่างพระมหากษัตริย์ไทยกับประชาชนของพระองค์ท่านนะครับอันนี้เป็นความภูมิใจของเราครับ พระองค์ท่านเนี่ยเหมือนเสาหลักของประเทศนะครับ ที่คอยค้ำคูณให้สังคมไทยเนี่ยขับเคลื่อนไปไปสู่ประชาคมโลกได้อย่างสง่างามนะครับพระองค์ท่าน ทรงช่วยเหลือ เกษตรกร ช่วยเหลือประชาชนโดยทั่วไปไม่ไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนหรือเผ่าพันธุ์ไหนนะครับท่านถือว่า ทุกชนชั้นเนี่ยเป็นประชาชนคนไทยร่วมกัน แม้ขณะประชวรท่านก็ยังทรงงานนะครับเมื่อเห็นว่างานที่ท่านทรงนั้นผลที่ออกมาจะเกิดผลดีกับกลุ่มคนอันนี้ผมว่าเป็นโชคดีของคนไทยนะครับที่มีพระมหากษัตริย์นะครับท่านท่านทรงรักทรงห่วงใยเกษตรกรนะฮะทรงห่วงใยประชาชนของท่านแล้วที่สำคัญที่เห็นได้ประจักษ์ก็คือท่านทรงทุ่มเท ให้ด้วยพระทัยท่านเนี่ยเต็มไปด้วยการการให้เพื่อให้ประชาชนมีความสุข นะครับและความยั่งยืน อันนี้เป็นสิ่งที่ผมภูมิใจนะครับในฐานะที่เกิดมาเป็นคนไทยนะครับ ในเรื่องของบ้านเมืองในเรื่องของสังคมไทยแล้วเนี่ย ท่านทรงวางรากฐานไว้หลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการต่อสู้ความยากจน เรื่องของสุขภาวะอนามัยเรื่องการศึกษาเรื่องการ ดำรงชีวิตการประกอบอาชีพไม่ว่าเกษตรกรรมหรืออุตสาหกรรม ท่านทรงเป็นแรงขับเคลื่อน ให้คนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขามีกำลังใจแล้วก็ขับเคลื่อนร่วมไปกับท่านด้วยคนไทยโชคดีครับที่มี พระมหากษัตริย์ที่ท่านทรง ในพระทัยท่านมีแต่ประโยชน์และความสงบสุขของประชาชนอยู่ในพระทัยตลอด
พบกับองค์ความรู้ด้านต่างๆ ทั้งการเมือง การปกครอง เศรษฐกิจสังคม ชุมชน และสุขภาวะ ได้ในรายการสถาบันพระปกเกล้าเพื่อสังคมสันติสุข วันจันทร์นำไปสู่การพูดคุยเกี่ยวกับชุมชนตัวอย่างที่หลากหลาย ในรายการชุมชนสันติสุข วันอังคาร รู้จักตัวเอง รู้จักโรค รู้จักหมอ กับรายการสุขกาย สุขใจ กับแพทยสภา วันพุธ รับรู้เรื่องราวเศรษฐกิจไทย เศรษฐกิจอาเซียน เศรษฐกิจโลก กับรายการข้ามกระแสเศรษฐกิจ วันพฤหัสบดี ร่วมสำนึกดี คิดดี กับรายการสำนึกพลเมือง วันศุกร์ร่วมส่งเสริมและสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่ กับรายการเฉลี่ยสุขสถาบันพระปกเกล้าเพื่อสังคมสันติสุขทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
เมื่อเกิดโรงสีข้าวตัวอย่างในโครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดาขึ้นแล้ว ผลพลอยได้ที่เกิดขึ้นนั้นก็คือแกลบ และด้วยพระปรีชาสามารถในการจัดการผลผลิตที่เกิดขึ้นขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ได้มีพระราชดำริให้นำแกลบที่เกิดขึ้นนั้นนำไปใช้ประโยชน์ให้เกิดผลสูงสุด
ไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ
สมัยก่อนเราพระองค์ท่านจะ ราชดำริเคยมีโรงสีข้าวเป็นโรงสีข้าวตัวอย่างอยู่นี้พอสีข้าวมาแล้วแกลบมันก็จะลงเป็นฝุ่นละอองไปหมดพระองค์ท่านก็เลยให้สร้างโรงอัดแกลบมาเพื่อทดลองว่าแกลบนี่จะทำยังไงได้มั่งก็มาสร้างเป็นโรงอัดแกลบนะคะสำหรับ ที่อยู่ปัจจุบันนี้เมื่อก่อนนั้นก็ใช้ระบบไฟฟ้าในการที่จะอัด มาช่วงหลังปัจจุบันนี้เราก็จะใช้ในตัวของมันเป็นตัวเผาไหม้เองในตัวทำความร้อนที่จะอัดแท่งออกมาเป็นแกลบที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้ค่ะ
ร้ายหรือดีคงมีหวังอยู่ ยามมันมาผ่านลับ
ฟันนี่ถ้าถ้าในลูกของถ้าเราไม่ไม่ไม่ยังไปเผามันก็จะมีฟันถ้าเราไปเข้าเตาเผาแล้วมันก็จะเหมือนถ่านไม้ทั่วไปมันก็จะไม่มีฟัน กลิ่นมันก็จะหอมเหมือนเหมือนเหมือนข้าวมันก็จะเป็นกลิ่นที่ออกมาหอมๆ
สร้างแต่ความเมตตาหาความสุขสันต์ไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ ฝ่าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน
ส่วนมากถ้า โรงอัดแกลบเราได้มาส่วนหนึ่งเราก็จะอัดเป็นแท่ง อีกส่วนหนึ่งเราก็จะเอาแกลบเนี่ยไปส่งตามโรงงานที่เขาใช้เชื้อเพลิงในการเผาพวกพวกเส้นก๋วยเตี๋ยวต่างๆที่เราทำอยู่เราก็ส่งไปทุกวันนี้เราก็ส่งให้อยู่ ค่ะสำหรับแกลบที่ที่ที่อยู่ที่นี่
คนเป็นคนจะจนหรือมี ร้ายหรือดีคงมีหวังอยู่ อย่ามุ่งมั่นประภา
พอผลิตข้าวมาจากโรงสีข้าวเขาก็จะมีลมตะเป่าทำท่อเข้ามาที่ ลงสู่ที่อัดแกบแท่งนะคะส่วนที่เหลือนี้เราก็จะเก็บมาที่ไซโลอันนี้ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ อัดแกบแท่งด้วยใช้ความร้อนนะคะเสร็จแล้วก็จะมาเป็นแกบอัดแท่ง ที่เราเห็นอยู่นี่ก็ประมาณ แท่งประมาณหนึ่งกิโลนะคะเมื่อก่อนนั้นเราจะมีเตาเผา แต่ตอนนี้มลภาวะควันอะไรเงี้ยก็ไม่มีเราก็ใช้เป็นแกบอัดแท่ง
ฝ่าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบานโอ้ ฝ่าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน
ถ้าเรามี แกบอยู่หรืออะไรเนี่ยเราก็มาดูต้นแบบได้ที่นี่เพื่อ เดี๋ยวนี้ป่าไม้เราก็หมดไปเยอะทุกวันถ้าเราไปใช้ในรูปของไม้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ มาเอาต้นแบบจากพระองค์ท่านไป ทำในรูปของเชื้อเพลิง ได้ส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยกันในการอนุรักษ์ ต้นไม้ต่างๆที่อยู่ของปัจจุบันอันนี้ก็มีส่วนที่จะช่วยได้ในการที่จะให้ความร้อนหรือให้เชื้อเพลิงในการที่จะปรุงอาหารอะไรต่างๆหรือไปทำอุตสาหกรรมพวกสีย้อมผ้าพวกอะไรที่ยังเคยใช้ไม้อะไรเงี้ยก็ใช้ แกบอัดแท่งของเราได้ค่ะ สำหรับตามหมู่บ้านหรือตามอะไรที่มีโรงสีข้าวหรือมีการสีข้าวเองอะไรเงี้ย ก็ก็มาหาข้อมูลได้ที่นี่ค่ะเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลว่า จะอัดแกบยังไงหรือเครื่องจักรยังไงอะไรเราจะมีเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลก็มาขอฝึกงานหรือมาทำ ดูงานได้ที่นี่เราจะให้ข้อมูลหมดทุกอย่างสำหรับที่ ประชาชนที่สนใจที่จะเอาไปทำนะคะสำหรับโรงอัดแกบอันนี้ค่ะ สมัยเป็นเด็กนักเรียนก็ นั่งรถผ่าน รอบวังว่าข้างในนี้มีอะไร พอเราได้เข้ามา ทำงานรับใช้ พระองค์ท่าน ก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจในชีวิตและประวัติของครอบครัวเรานะคะพยายามที่จะทำงาน ทุกอย่างในนี้เพื่อตอบแทนของคุณท่านที่ให้เราได้มายืนอยู่ณจุดนี้ได้มีชีวิต ในการทำงานหรือได้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตเราเราทำงานที่นี่ทำงาน ให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ท่านทรงเป็นตัวอย่าง ในความจะมีความอดทน มีความที่จะทำงาน ต่างๆให้กับประชาชนของพระองค์ท่าน เราก็เป็นส่วนนิดเดียว ที่จะได้ช่วยเหลือพระองค์ท่านที่ทำงานอยู่โครงการส่วนพระองค์ มันก็เกิดกำลังใจ ให้เรา ทำงาน ต่อไปได้ อีก จนกว่าเราจะสามารถที่จะทำตอบแทน พระองค์ท่านนะคะสำหรับที่นี่ที่อยู่ขึ้นมา ก็ ดูท่านเป็นตัวอย่างนะคะ
พบกับองค์ความรู้ด้านต่างๆ ทั้งการเมือง การปกครอง เศรษฐกิจสังคม ชุมชน และสุขภาวะ ได้ในรายการ สถาบันพระปกเกล้าเพื่อสังคมสันติสุข วันจันทร์ นำไปสู่การพูดคุยเกี่ยวกับชุมชนตัวอย่างที่หลากหลาย ในรายการชุมชนสันติสุข วันอังคาร รู้จักตัวเอง รู้จักโรค รู้จักหมอ กับรายการสุขกาย สุขใจ กับแพทยสภา วันพุธ รับรู้เรื่องราวเศรษฐกิจไทย เศรษฐกิจอาเซียน เศรษฐกิจโลก กับรายการข้ามกระแสเศรษฐกิจ วันพฤหัสบดี ร่วมสำนึกดี คิดดี กับรายการสำนึกพลเมือง วันศุกร์ ร่วมส่งเสริมและสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่ กับรายการเฉลี่ยสุข สถาบันพระปกเกล้าเพื่อสังคมสันติสุขทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ผลผลิตจากแกลบอันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแกลบอัดแท่ง ถ่านจากแกลบอัดแท่ง ยังได้นำไปใช้เป็นพลังงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดในส่วนต่างๆ ของโครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดาอีกด้วย
โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง
สมัยเมื่อก่อนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านเอาแกลบตัวนี้มาทำเป็น เป็นปุ๋ย ผสมกับปูนมาน แต่ข้อเสียของมันก็คือ มันเป็นเชื้อรา เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ท่านนำตัวนี้มาทำเป็นแกลบเชื้อเพลิงอัดแท่งนะครับ มาทดแทน ไม้ไม่ต้องไปตัดไม้ทำลายป่า รักษาทรัพยากรธรรมชาติ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
ตั้งหน้าชื่นเอาไว้ย้อมใจด้วยเพลง
ขั้นตอนแรกเนี่ย คือเมื่อสีข้าวเราจะได้แกบเข้ามาโดยใช้ลม เป่าเข้ามาตามท่อ มาเก็บไว้ที่บอลลูนข้างบน ความชื้นของแกบนี่ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วจะจะปล่อยมาลงที่เครื่อง เครื่องจักรประกอบด้วยสกรูสกรูจะระเรียงเข้าในแม่พิมพ์ แม่พิมพ์ตัวเนี้ยที่อยู่ในเตาที่มีอุณหภูมิ สองร้อยห้าสิบ องศาถึง สามร้อย องศาเซลเซียส นะ สารในแกบจะมีพวกสารเซลลูโลสลิกนินคาร์โบไฮเดรตและก็ซิลิก้า เมื่อถูกความร้อนตัวนี้ สารประกอบสี่อย่างตัวนี้จะหลอมละลาย เคลือบเปลือก ให้เป็นแท่ง ให้แข็ง เพื่อ จะทำให้เหมือนฟืนนะฮะ เพื่อจะทำเป็นถ่าน
เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน
แกบแท่งตัวนี้จะใช้เหมือนฟืน จะมีเปลวไฟจะมีเขม่าวควัน จะทำให้ภาชนะที่เราหุงต้มนี่มันดำ ถ้าเราอยากได้ใช้ถ่าน ก็เอาแกบตัวเนี้ย แกบแท่งตัวนี้มาเผาเป็นถ่าน ก็จะเอาตัวนี้ไปเข้าเตาเผา เตาเผาถ่านโดยทั่วไปชาวบ้านก็เผาได้ หนึ่งร้อยกิโลกรัมนี่จะใช้เวลาเผาประมาณหกชั่วโมง แล้วเราจะปิดเอาไว้ ประมาณ สองถึงสาม วัน ปิดไม่ให้อากาศเข้า
ยามพวกมันมาพานลบหลู่ ยิ้มละไมใจสู้
ฟืนตัวเนี้ย จะมีคุณสมบัติเหมือน ฟืนทั่วไปเหมือนไม้ ไม้ทั่วไปแต่เราเอาวัตถุเหลือใช้จากการเกษตรมาใช้เกิดประโยชน์ นอกจากแกบเราจะมีพวก สังกะโพดกะลาปาล์มกะลามะพร้าวนำมาทำได้ แต่เราต้องผ่านขั้นตอน แต่แกบตัวนี้เรามีโมเลกุลเหมาะสมพอดีสำหรับที่จะทำตัวนี้
เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบานโอ้ เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไป
ราคาสำหรับเป็นฟืนเนี่ย กิโลกรัมละสองบาทห้าสิบตังค์ ถ้าเป็นถ่านกิโลละสิบบาท ฟืนเนี่ย มันมันขึ้นอยู่คุณสมบัติของของเนื้อไม้ อย่างอย่างถ่านแกบของเราเนี่ยมันเป็นข้าวความร้อนนี่คงที่ จะอยู่ได้นานกว่าถ่านไม้ สาเหตุที่อยู่ได้นานกว่าถ่านไม้ก็คือมีความหนาแน่นมากกว่าถ่านถ่านไม้ ปกติ ค่าความร้อนของมันน่ะ อยากเป็นถ่านจะอยู่ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่ต่อกิโลกรัม ถ้าเป็นแบบฟืนค่าความร้อนอยู่ประมาณ สามพันแปดร้อย กิโลกิโลแคลอรี่ต่อกิโลกรัม อย่างโรงงานย้อมผ้า โรงงานผ้าบาติกแล้วก็ โรงงานผลิตยาครับเอาไปต้มยา ฮะที่เอาไปใช้แล้วประเภทปิ้งย่าง ประชาชนนิยมทั่วไปคือจะนิยมเป็นถ่านแต่ที่นี่เราไม่ได้ผลิตถ่านแล้ว เพราะว่าเมื่อเมื่อเราผลิตเนี่ยควรมันจะไปรบกวนเข้าไปในบริเวณข้างๆจึงหยุดการผลิตถ่าน คนที่สนใจคือ ขอให้เป็นเจ้าของโรงสี เพราะแกบปัจจุบันเนี่ยมันมีราคาแล้ว ราคาแกบปกติราคาดิบโลละหนึ่งบาท ถ้ามีโรงสีควรจะทำตัวนี้ทำเป็นขายเป็นมูลค่าเพิ่ม อันนี้เกษตรกรที่มีความสนใจก็มาศึกษา มาหาความรู้มาที่นี่ได้ ทางที่นี่แนะนำให้ทุกอย่าง จนจบหลักสูตรสามารถไปทำได้ คือกับผมเนี่ยมีความภาคภูมิใจมากที่ได้มา รับใช้พระองค์ท่านทำงานที่นี่ มันเป็นความภาคภูมิใจของ ตัวผมและครอบครัวผม ผมจะทำงานที่นี่ด้วยความบริสุทธิ์ใจและจริงใจ เต็มที่และเต็มความสามารถที่มีความรู้ และจะถ่ายทอดความรู้และความสามารถให้เกษตรกรที่สนใจ สำหรับการทำโรงบดแกลบเนี่ยต่อไป ขอให้พระสงฆ์นิกรจงทำตามที่ท่าน ได้สอนว่า พอเพียง ขอให้พระองค์ท่านเนี่ยจงมีแต่ ความสุขความเจริญ ขอให้พระองค์ท่านจงหายพระชนม์เร็วๆ ขอให้อยู่กับพระสงฆ์นิกร ชาวไทยยิ่งยืนนานตลอดไปครับ
แกลบแม้จะเป็นผลพลอยได้ที่เกิดขึ้นจากการสีข้าวอาจจะมองดูไม่มีค่าไม่มีประโยชน์เท่าใดนัก แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมิได้ทรงมองข้ามไปกลับเล็งเห็นในคุณค่าและประโยชน์อันสูงสุด หากสามารถใช้เทคโนโลยีร่วมกับการจัดการที่ดีก็สามารถหาประโยชน์ได้ ทั้งหมดนี้ก็ด้วยพระปรีชาสามารถอันมากล้นและพระวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของพระองค์อย่างความปลื้มปิติให้เกิดขึ้นในใจของข้าราชบริพารในโครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดาตลอดมา
โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางพ้นทางให้พ้นไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง ฝ่าลุทางชีวิตต้องคิดเฝ้ายอมใจ โลกมืดมนเพียงใดหัวใจอย่าครามเกรง ตั้งหน้าชื่นเอาไว้ยอมใจด้วยเพลง ยายนึกกลัวหวาดเกรงยิ้มสู้ คนหนึ่งคนจะจนหรือมี ร้ายหรือดีคงมีหวังอยู่ อย่ามองมานมาพาลบหลู่ ยิ้มและไม่ใจสู้หมู่มวลเพศภัย